สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เตรียมออกหมายเรียกสอบคนที่ซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกับนางแอม หรือนางสรารัตน์ รังสีวุฒาภรณ์ผู้ต้องหาวางยาชิงทรัพย์ล้างหนี้นะคะ ซึ่งมีมากกว่า 100 รายชื่อค่ะ ในจำนวนนั้นปรากฏว่ามีรายชื่อของดาราสาวชื่อดังอยู่ด้วย ทรายเจริญปุระดาราสาวได้ออกมาตอบโต้กรณีโลกออนไลน์เชื่อมโยงเธอนะคะ ว่าเป็นดาราคนดังที่สั่งซื้อไซยาไนด์ค่ะ โดยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ขำ ยืนยันว่าไม่ใช่ตนเอง และกำลังพิจารณาหากใครแสดงความคิดเห็นพาดพิงให้เสียหาย อาจให้ทนายดำเนินการ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความชื่อดังได้ชี้แจงในประเด็นที่ถูกกล่าวหาใช้ชีวิตหรูหราและสำนักงานขาดทุนนั้น โดยยืนยันว่าสำนักงานมีกำไร โดยจ่ายภาษีอย่างถูกต้องไปประมาณ 1 ล้านบาท พร้อมให้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน โดยไม่มีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน กรณีนางสาวประกายวรรณแสงเพชร นักแปลภาษาเสียชีวิตพร้อมสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลจำนวน 11 ตัว สร้างความเศร้าโศกและหดหู่ใจกับผู้คนจำนวนมาก เรื่องนี้นะคะเพื่อนของผู้เสียชีวิตได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้อาลัยค่ะ พร้อมให้ข้อมูลว่านางสาวประกายวรรณนั้น มีผลงานชื่อดังมากมาย ส่วนใหญ่เป็นบทพากย์และแอนิเมชันและมีส่วนร่วมรายการดังที่คนไทยเป็นที่รู้จักเช่นทีวีแชมเปี้ยนและขำกลิ้งลิงกับหมา